วันนี้จะพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดมะขามส้มไปขายเด้อจ้า ปอกมะขาม อ่า วันที่นี้มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้ววันที่นี้หนูก็จะไปแกะเม็ด แกะเม็ดได้แล้วหนูก็จะเฮ็ดมาเป็นถุงแบบนี้ ถุงแบบนี้นะจ้ะ พอเห็นบ่ ถุงแบบนี้เด้อจ้ะ แกะได้แล้ว แกะ แกะแล้ววันที่นี้ก็แกะได้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้ว จะเอาไปปอกเม็ด เอาเม็ดออกในในมัน ในฝักมัน บาดทีนี้หนูก็จะเอาไปเป็นใส่ถุง ถุงละกิโลละหกสิบบาทจ้า ผู้ใดสนใจทักมาได้ที่ YouTube เด้อจ้ะ แล้วก็ พอสั่ง